สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุน พบกันทุกวันได้ในเวลาหลัง 2 ทุ่มทาง Facebook และทาง YouTube โดยทาง Facebook เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ facebook.com/doctorweraphong หรือถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค้นหาคำว่า doctorwe.com ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการการอบรมการลงทุน วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิต จะเปิดหลักสูตรกลยุทธ์การบริหารเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด เราก็จะเรียนกันทุกวันเสาร์โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป โดยเราจะเรียนกันที่มหาวิทยาลัยรังสิตอาคาร TST Tower ด้านหลังธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ ถนนวิภาวดีรังสิต หากเพื่อนๆสนใจนะครับติดต่อได้ที่คุณนันหมายเลขโทรศัพท์ 084 655 5000 หรือที่ www.csiisu.com/dsi ในวันนี้ผมก็จะขอแนะนำวิทยากรที่เป็นสุภาพสตรี 3 ท่านที่จะมาให้ความรู้แก่เรา ในการลงทุนนะครับท่านแรกคือดร.ภาพรเอกอรรถพรซึ่งอาจารย์เป็นนักวิชาการทางด้านบัญชีผู้แต่งหนังสือเรื่องแกะเงื่อนงบการเงิน ท่านที่ 2 คือคุณกมลวรรณวิปุลากร ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทเอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชนซึ่งบริษัทนี้ก็จะเป็นเจ้าของโรงแรมไฮแอทเอราวัณที่อยู่ตรงสี่แยกราชประสงค์ โรงแรม JW Marriott โรงแรม Ibis และอีกหลายหลายโรงแรม คุณกมลวรรณจะมาคุยให้เราฟังถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยถึงเวลาเก็บเกี่ยว ท่านที่ 3 คือคุณธิพานววัฒนทรัพย์ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Future จำกัด เวลาเรา เห็นหน้าคุณธิพาเราก็จะนึกถึงการลงทุนในทองคำ คุณธิพาจะมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับ การลงทุนในทองคำ ทางเลือกที่ขาดไม่ได้ วันนี้จะขอเสนอตอน การลงทุนแบบดันโด Low Risk High Return ตอนที่ 3 ซึ่ง แปลโดยคุณพรชัยรัตนนนทชัยสุข ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับการลงทุนแบบดันโดมีแนวความคิดอยู่ 5 ประการด้วยกันคือ 1. ซื้อธุรกิจที่มีความสามารถในการแข่งขันสูง ข้อ 2 คือซื้อธุรกิจที่มีส่วนลดจำนวนมากเมื่อเทียบกับค่าที่แท้จริงของมัน ข้อ 3 มองหาธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำและมีความแน่นอนสูง มาข้อ 4 ให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าในการลงทุนให้มากที่สุด และสุดท้ายข้อ 5 ถ้ามั่นใจ 99.99% แล้วก็ต้องทุ่มลงไปให้เต็มที่ วันนี้จะขอไปดูกรณีตัวอย่างที่เป็นการลงทุนแบบดันโด นายมณีลาลชอทุลี มณีลาลเป็นนักบัญชีจากอินเดีย เขาตั้งรกรากในสหรัฐในปี 1991 เขาทำงานหนักในปั๊มและผันตัวเองมาเป็นนักบัญชีจนได้ ความฝันของมณีลาลก็คืออยากจะมีโมเตลเล็กๆสักหลังหนึ่ง มณีลาลจึงยอมลำบากยอมอดหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเก็บออมเงินให้ได้มากที่สุด โดยหวังว่าจะได้เป็นเจ้าของโมเตลสักหลัง แต่ยังไงก็แล้วแต่เงินที่เขาเก็บสะสมมาก็ไม่เพียงพอในการจะซื้อโมเตลสักหลังอยู่ดี ปี 2544 เกิดเหตุการณ์ 9/11 ทำให้เกิดการท่องเที่ยวเกิดภาวะชะงักงัน หลังจากเหตุการณ์ที่นิวยอร์กในครั้งนั้นก็ทำให้ราคาบรรดาทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ รวมทั้งราคาโมเตลลดลงอย่างกระทันหันและอย่างสูง ในที่สุดก็ทำให้มณีลาลใช้โอกาสดังกล่าวเข้าซื้อธุรกิจโมเตลในราคาถูกจนสำเร็จ วิถีแห่งดันโดที่มณีลาลทำขึ้นจึงเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จากแนวคิดที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดำเนินงานอยู่แล้ว และจะต้องเป็นธุรกิจที่ไม่ซับซ้อน การมีเงินอยู่เพียงน้อยนิดแสดงให้เห็นถึงออกหัวผมได้เงิน ออกก้อยผมเสียเงินนิดหน่อย และนำไปสู่หลักคิดที่ว่าเดิมพันน้อยครั้ง แต่เดิมพันหนักๆ ไม่เดิมพันบ่อยๆ ในยามปกติเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถซื้อธุรกิจที่มีราคาถูกแสนถูก แต่สินค้าราคาแสนถูกนั้นจะมีให้ขายให้ซื้อในยามที่ไม่ปกติเท่านั้น พรุ่งนี้เราจะมาคุยกันต่อเรื่องการลงทุนแบบดันโด Low Risk High Return ในตอนต่อไป พบกับหนังสือรวยหุ้นกับ 7 เมกะเทรนด์ ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเร็วๆนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ